ขออนุญาตใส่ด้วย
สวัสดีจ้า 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 ไปก็ไม่ตอบ กล้องสอง กล้องหาลูก กล้องนี้
โอ้ยระบำญี่ปุ่นเนอะ ฉันเลยไม่ได้ดูเลย
จุกพังเลย ไม่ใช่ต้องทำอีกเนี่ยตอบ
เก็บเงินนี่เลย สั่งได้แต่จ่ายเองไงเลขามาด้วย
ช็อตนี้นะพวกเขาพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพวกเขาด้วยค่ะ ศูนย์การค้าธานิยะแห่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะอากิรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะはい皆さんこんにちは。本日はですね、 Thaniya Japan Days 屋台村へようこそ。本日オープニングセレモニーの方へ。เรายังมีกิจกรรมบนเวทีการแสดงวัฒนธรรมญี่ปุ่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะที่จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนขึ้นมาสร้างสีสันให้กับงานของเรานะคะสำหรับวันนี้จัดขึ้นเป็นแค่วันแรกเท่านั้นนะคะงานของเรามีทั้งหมด
ท่านชาตาบางกอก都知事スナンタータニアグループ CEO ご来賓の皆様、สวัสดีค่ะดิฉันชื่อคาวามุระผู้อำนวยการสำนักข่าวสารญี่ปุ่นสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติที่ให้มา เข้าร่วมพิธีเปิดในวันนี้
โทษด้วย เรียนคุณคาวาระมูกินะครับท่านที่ปรึกษาผู้อำนวยการสำนักงานภาษาญี่ปุ่น เอกชาติญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะครับพี่สุนันทาสมบุญธรรมนะพี่เมย์ประธานกรรมการธนิยะกรุ๊ป แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ก็รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะที่ได้มาเปิดงานธนิยะ Japan Day แล้วก็ตรงกับแนวคิดเลยที่เราอยากจะพัฒนาย่าน ต่างๆในกรุงเทพมหานครให้มีอัตลักษณ์ของตัวเองเพราะว่าอันนี้คือความสวยงามกรุงเทพเราเป็นเมืองพหุวัฒนธรรมแล้วก็มีย่านที่มีอัตลักษณ์ของตัวเองแต่ธนิยะนี่ก็เป็นย่านที่เก่าแก่ของญี่ปุ่นเรารู้กันมานานแล้วแล้วก็อยากจะให้จัดงานอย่างนี้ทุกปีนะพี่เมย์แบบให้เกิดแล้วให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็ให้เป็นที่รวมเลยว่าทุกเดือนพฤศจิกาต้นปลายตุลาต้นพฤศจิกาต้องมางานธนิยะแฟร์เนี่ยนะของญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็จริงแล้วผมก็เพิ่งไปเมืองฟุกุโอกะมานะครับแล้วจริงแล้วก็เพิ่งไปดูเนี่ยไอ้ ยาไตเนี่ยยาไตก็คือหาบเร่แผงลอยของญี่ปุ่นแต่ว่าเขาทำเรียบร้อยมากนะคือเขาจะมีมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟมีที่ทิ้งน้ำเสียกลางวันเนี่ยไม่มีเลยกลางคืนก็จะเข็นมาแล้วก็เสียบน้ำเสียบไฟต่อน้ำเสียแล้วก็มีพับโต๊ะออกมาแล้วก็มีคนนั่งแล้วก็ราคาแพงกว่ากินในร้านอีกเนาะเพราะมันเป็นวัฒนธรรมนะแล้วก็สะอาดเรียบร้อยมากเลยจริงแล้วเราไปดูงานยาไตด้วยที่ฟุกุโอกะแล้วอยากจะเอามาทำที่กรุงเทพเพราะว่ามันรกรุงรังเหลือเกินนะ แต่ว่าเราก็ทำสีลมไปแล้วนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีและขอบคุณนะครับคณะผู้จัดงานนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขประทับใจเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีเวลาจะชวนแสนดีมาไลฟ์สดหน่อยจะได้พาคนมาเที่ยวเยอะๆนะครับเพราะแสนดีก็ชอบกินอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก จึงขอทำตามบทหน่อยเดี๋ยวลูกน้องว่าเอาว่า <laughs> เกินขอบเขตที่ให้พูดค่ะ กับเรียนคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ คุณคาวามุระ มากินะคะที่ปรึกษาและผู้อำนวยการสำนักข่าวสารญี่ปุ่นแห่งสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นดิฉันต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมาในงาน Thaniya Japan Days ณศูนย์การค้าธนิยะแห่งนี้นะคะ ในวันนี้งานจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากหลายๆภาคส่วนจริงๆค่ะ เป็นต้นว่าสำนักข่าวญี่ปุ่นนะคะ แห่งเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย Japan Foundation Thailand นะคะ สถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น หรือ Thai Nichi Institute of Technology ตามที่น้องๆได้มาโชว์การแสดงนะคะ ซึ่งให้ความร่วมมือกับเราทุกครั้งคราวที่ขอไปค่ะ ท่านผู้ว่าและท่านรองผู้ว่าก็เคย บอกมาว่าอยากให้แถบนี้เป็น Japan District อะค่ะ อย่างที่ท่านได้เคยกล่าวไปแล้วนะคะ เราอยากให้ย่านสีลมแถบนี้เป็น Japan Town ซึ่งเป็นหนึ่งในกรุงเทพ เมื่อกี้ก็เพิ่งเรียนท่านผู้ว่าไปว่าเมื่อก่อนนี้สถานทูตญี่ปุ่นก็ตั้งอยู่ที่นี่นะคะ แล้ว
ที่เราจะได้มันเป็นการ set timing ค่ะ เราจะตีจริงๆ timing ที่ 3 นะคะ ให้ ดีจังเลยค่ะ พูดแค่ภาษาไทยทุกคนก็เข้าใจนะคะ <laughs> โอเคค่ะ พร้อมนะคะじゃあせーのでよいしょ3回でお願いいたしますโอเคนะคะ ใครที่พร้อมนะคะよいしょพร้อมกับทุกคนบนเวทีได้นะคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะคะそれではいきますせーのよいしょよいしょよいしょแล้วนั่นก็เป็นนะคะพิธีเปิด คารามิฮิรากิอย่างเป็นทางการนะคะของไม่ดื่มก็ไม่ได้นะคะ จุดนี้นะคะตอนนี้เราจะใส่ในถ้วยหรือว่าเป๊กไม้นะคะ ที่เรียกว่ามัสสึนะคะ เดี๋ยวให้ทุกท่านนะคะ ถือไว้ในมือก่อนนะคะ เดี๋ยวเราขออีกช็อตหนึ่งนะคะช็อตที่ทุกท่านถือไว้ในมือ อย่าเพิ่งดื่มนะคะ ขอช็อตเราขอความเป็นไทยนิดหนึ่งここでちょっとタイをちょっと混じらせたいですね。เราจะใช้คำว่าชัยโยชัยโยสามครั้งไทยสไตล์ここでไทยสไตล์でชัยโยしたいと思いますพร้อมนะคะเมื่อกี้สไตล์ญี่ปุ่นแล้วเราจะชัยโยแบบไทยนะคะชัยโยชัยโยสามครั้งนะคะโอเคค่ะ พร้อมแล้วนะคะสามสี่ชัยโยชัยโยชัยโย เย้ เปิดอย่างเป็นทางการนะคะ ต้องหมดหรือเปล่าคะ และนั่นก็เป็นนะคะ การเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ ไม่ต้องหมดก็ได้中央のカメラに目線をお願いいたします。撮ります。